25 ตุลาคมนี้คดีความมันจะถือว่าหมดอายุความนะครับแต่ว่าช่วงใกล้ๆจะหมดอายุความมีความพยายามที่จะทำให้เรื่องนี้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมให้ได้ส่วนหนึ่งประชาชนไปฟ้องเองโดยตรงต่อศาลกับอีกส่วนหนึ่งเป็นทางอัยการซึ่งเพิ่งแถลงไปเมื่อวานนี้ว่าจะสั่งฟ้องบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่ทำให้คนเสียชีวิตถึง78ศพนะครับแต่ ทั้งสองสำนวนไม่มีทีท่าว่าจำเลยหรือผู้ต้องหาในคดีจะไปปรากฏตัวถ้าอย่างนั้นอาจจะทำให้คดีหมดอายุความไปโดยที่ไม่ได้พิสูจน์ข้อเท็จจริงกันหรือไม่มันเป็นบทพิสูจน์กระบวนการยุติธรรมเช่นเดียวกันครับวันนี้จะคุยกับคุณรอมฎอนปันจอสสแบบบัญชีรายชื่อจากพรรคประชาชนที่ก็เกาะติดเรื่องนี้มาตลอดนะครับสวัสดีครับคุณรอมฎอนครับ
สวัสดีครับคุณวรครับ
ครับผมอธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจและคุณรอมฎอนช่วยผมด้วยนะว่าเรื่องมันค่อนข้างซับซ้อน
ครับ
ตอนนี้แบ่งเป็น2สำนวน สำนวนหนึ่งที่เป็นคดีความไปก่อนหน้านี้แล้วก็คือ ประชาชนผู้เสียหาย
ครับ
อาจจะเป็นญาติผู้เสียชีวิตอาจจะเป็นคนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์เมื่อ 20 ปีที่แล้วไปฟ้องตรงต่อศาล
ครับ
คดีนี้เนี่ยถ้าสรุปแบบนี้นะครับศาลนัดสอบคำให้การ 12 กันยายนที่ผ่านมา
ครับ
แต่ว่ามีหนึ่งในจำเลยที่เป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยก็คือพลเอกพิสาร ซึ่ง ศาลเนี่ยออกแค่หมายเรียก
ครับ
ส่วนอีก6คนออกหมายจับนะคุณผู้ชมลองดูจำนวนจำเลยในคดีตากใบนะครับที่มีพลเอกพิสารวัฒนวงศ์คีรีท่านเป็นจำเลยที่1นะพลเอกพิสารณขณะนี้สถานะคือถูกออกหมายเรียก
ครับ
ส่วนอีก6ท่านนะครับก็เป็นข้าราชการที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในขณะนั้น ประเด็นอยู่ตรงนี้คุณอมรผมเข้าใจถูกไหมถ้าพลเอกพิสารหรือคนอื่นๆไม่ว่าจะถูกหมายเรียกหรือหมายจับไม่ไปขึ้นศาลศาลนัดอีกครั้งหนึ่งวันที่เท่าไหร่นะครับ
15 ตุลาคมครับ
ถ้าไม่ไป15ตุลาคมนี้คดีหมดอายุความเลยใช่ไหม
ก็15 ตุลาคมก็ยังเหลืออีก10 วันครับ
โอเคเพราะต้องนับวันเกิดเหตุการณ์
ใช่ครับ
คือ25ตุลาคม2547 จะครบ25ตุลาคม
ครับ ครับ
2567ครบรอบ20ปี
ครับ
ณขณะนี้ เห็นท่านพลเอกพิสารในสภาบ้างไหมครับ
ต้องเรียนครับว่าไม่เห็นเลยนะครับ ผมเองเนี่ยจริงๆกับท่านเนี่ยก็รู้จักมักคุ้นกันดีเพราะว่าเราทำงานอยู่ด้วยกันในกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ นะครับ เข้าใจว่าเคยเจอถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเจอท่านครั้งล่าสุดในที่ประชุมก็คือประมาณช่วงเดือนสิงหานะครับ ตอนแต่ละครั้งตอนที่ผมไปสังเกตการณ์การพิจารณาคดีนี้ผมก็จะแถลงข่าวนะครับแล้วก็ ผมก็คุยกับรังสิมันต์โรมท่านประธานของกรรมาธิการนะครับเราตกลงกันว่า เพื่อให้การทำงานในกรรมาธิการเนี่ย เป็นไปด้วยความด้วยดีเนี่ยนะครับก็จะต้องมีการสื่อสารกันนะครับผมเองเนี่ยเวลาจะเดินทางไปสังเกตคดีเลือกตั้งเนี่ยผมก็จะแจ้งท่านพิสารอยู่ตลอดนะครับมีครั้งพอหลังจากที่ศาลประทับรับฟ้องในวันที่ 23 สิงหาเนี่ยครับ หลังจากนั้นผมก็ไม่เห็นท่านเลยนะครับก็พยายามติดต่ออยู่นะครับทราบว่านักข่าวหลายคนก็พยายาม ติดต่ออยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวผมเองก็ เท่าที่ไปเช็คดูเนี่ยนะครับการโหวตครั้งสุดท้ายของท่านพิสารในฐานะสสเนี่ยเป็นประมาณกลางเดือนสิงหาเหมือนกันนะครับเป็น ตอนนั้นเรามีร่างพระราชบัญญัติยกเลิกคำสั่งคสช.นะครับก็ถือได้ว่าในช่วง เดือนนึงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ เท่าที่ผมเห็นแล้วกันผมเท่าที่ผมเจอเองเนี่ยผมไม่ได้พบกับท่านเลยไม่ได้เจอเลย
ไม่เจอในสภาทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็ประชุมก็นั่งอยู่ในกรรมาธิการ
ครับ ครับ
ด้วยกันก็พบกันพลเอกพิสารเนี่ยเป็นสสบัญชีรายชื่อลำดับที่ 22ไหมของ 27 นะ 27นะ
27 ครับครับ
ของพรรคเพื่อไทยนะครับแล้วก็เป็นชื่อที่ตอนจัดครม.ก็มีชื่อว่าท่านอาจจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมหรือเปล่าแล้วก็เชื่อกันว่าอาจจะเป็นเพราะคดีนี้นั่นแหละที่อาจจะทำให้รัฐบาลก็ไม่เลือกพลเอกพิสารขึ้นมาประเด็นก็คือว่าถ้าพลเอกพิสารไม่มาขึ้นศาลวันที่
ครับ
15 ตุลาคมตามที่นัดนี้เนี่ย ทุกอย่างมันก็หยุดเลยแต่ถ้าคนอื่นอีก 6 จำเลยถ้าสมมติว่ามาผลในทางคดีมันจะเป็นยังไงคุณอมรดอนฮะ
ก็ถือว่าอายุความของต่อคนเหล่านั้นต่อคนแต่ละคนนั้นที่มาเนี่ยก็สะดุดหยุดลงและการพิจารณาคดีก็เดินหน้าต่อไป
เป็นว่ากันเป็นตัวคนเลย
ว่าเป็นตัวคนเลยครับ
ไม่ใช่ว่า คนไหนถ้ามาไม่ครบแล้วจะขาดหมดอายุความไปทั้งหมดไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวครับ
สมมติจำเลยที่ 3พลตรีเฉลิมชัยวิรุณเพชรเนี่ย
ครับ
ไปขึ้นศาลวันที่ 15 ตุลาคมคดีของท่านเฉลิมชัยก็จะหยุดนับอายุความ
หยุดนับอายุความและก็เดินหน้า
เข้าสู่กระบวนการ
เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไปแล้วก็ไปต่อสู้กันไปพิสูจน์ตัวเองกันในชั้นในการพิจารณาของศาลครับ
ครับกรณีของจริงๆแล้วท่านไม่ได้มีเอกสิทธิ์คุ้มกันในฐานะที่เป็นสสใช่ไหมครับ
คือมาตรา 125 แห่งรัฐธรรมนูญเนี่ยจริงๆก็เรียกว่าการคุ้มกันการคุ้มครองสสคือพูดง่ายๆหลักการใหญ่ก็คือว่าเพื่อให้การดำเนินงานของฝ่ายนิติบัญญัติการประชุมสภาเนี่ยดำเนินการได้โดยมีอำนาจที่เต็มอ่ะพูดง่ายๆแล้วไม่มีการรบกวนมาจาก คือเพื่อป้องกันมีหลักประกันที่แน่นอนว่าจะไม่มีการรบกวนหรือว่าการใช้อำนาจของฝ่ายบริหารหรือว่าฝ่ายใดๆก็ตามเนี่ยเข้ามาแทรกแซงอันนี้คือหัวใจของมันทีนี้เนี่ยหลักใหญ่ใจความของมาตรานี้เนี่ยในวรรค 4เนี่ยเพิ่มเติมเข้ามาในรัฐธรรมนูญนี้รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน ก็อาจเข้าใจได้ครับนักการเมืองอาวุโสอาจจะเข้าใจว่าแต่เดิมเนี่ยกรณีที่มันมีอะไรแบบนี้เนี่ยก็ต้องมีการให้มีการลงมติใช่ไหมครับแต่ว่ากรณีใหม่เนี่ยในรัฐธรรมนูญ60เนี่ยเราแยกกันครับว่าในชั้นพนักงานสอบสวนที่ต้องการจับกุมคุมตัวเพื่อไปสอบสวนอันนั้นอาจจะต้องมีการลงมติต้องมีการขอมติที่ประชุมว่าอนุญาตหรือไม่แต่วรรค 4เนี่ยสาระสำคัญก็คือว่าการพิจารณาคดีในกรณีที่สมาชิกถูกฟ้องในชั้นศาลแล้วเนี่ยนะครับ
ในชั้นศาล
ในศาลแล้วเนี่ยนะครับ ศาลเนี่ยก็สามารถพิจารณาคดีได้นะครับโดยที่เงื่อนไขก็คือว่าต้องไม่เป็นการขัดขวางในรัฐธรรมนูญเขียนว่าการขัดขวางกันที่สมาชิกนั้นจะเข้าประชุมสภานะครับอย่างกรณีนี้นะครับจริงๆแล้วการเดินทางมาศาลของสมาชิกท่านใดท่านหนึ่งอาจจะไม่ใช่แค่ท่านพิสารเท่านั้นนะครับ ก็สามารถมาเดินทางได้มาเลยครับไม่ต้องขอเอกสิทธิ์คุ้มกันไม่ต้องขอ มติหรือไม่ต้องมีการ สละ เอกสิทธิ์คุ้มกันใดๆก็เดินมาเลยเดินทางมาที่ศาลได้เลยเพียงแต่ต้องการสปิริตและความรับผิดชอบนะครับของสมาชิกคนนั้นๆนะครับก็อย่างวันที่15ตุลาคมเนี่ยซึ่งศาลกรุณานัดไว้เนี่ยนะครับก็เป็นวันอังคาร และ
ซึ่งประชุมสภาเป็นไง
โดยปกติแล้วประชุมสภาผู้แทนราษฎรเราจะประชุมกันวันพุธและพฤหัสอาจจะมีการประชุมร่วม2สภาถ้ามีนัดเพิ่มเนี่ยก็อาจจะเป็นวันศุกร์วันอังคารมีน้อยมากครับเพราะวันอังคารปกติแล้วจะเป็นวันประชุมครม.วันประชุมวิปวันประชุมพรรคการเมืองต่างๆเขาจะเว้นไว้ซึ่งการกำหนดวันที่15ที่วันอังคารเนี่ยก็ไม่น่าจะเข้าข่ายถ้าไปร่วมพิจารณาคดีนะครับก็ไม่น่าจะเข้าข่ายการขัดขวางการเข้าประชุมสภางั้นตามกรอบเวลาเงื่อนไขนี้และที่สำคัญก็คือ มันชี้ขาดตรงนี้ว่าวันที่15นั้นเนี่ย คือเหลืออีก10วันอายุความจะหมดมันก็ต้องการสปิริตและความรับผิดชอบแล้วครับว่าสมาชิกเนี่ยจะเดินทางไปแล้ว ทำให้กระบวนการยุติธรรมมันเดินหน้าต่อและ ไม่ทำให้ไม่ได้ตัดโอกาสกระบวนการยุติธรรมแล้วกัน
ครับ
นะครับก็ถือว่าจริงๆโดยสภาพแวดล้อมของทั้งเงื่อนปมทางกฎหมายต่างๆและก็สถานการณ์ของคดีเนี่ยผมว่าก็เปิดเอื้อครับก็เปิดเอื้อให้กับสมาชิกในการตัดสินใจไป
ทำไมในมุมของคนร้องเองก็คือประชาชนผู้เสียหายเนี่ยนะครับถึงลากเอาอดีตแม่ทัพภาคที่
ครับ
4เข้าไปเป็นจำเลยในคดีนี้ด้วย
ครับ
ท่านไปเกี่ยวข้องยังไงกับเหตุการณ์วันนั้น
จริงๆผมว่าบทบาทที่ชัดเจนในช่วงเวลานั้นก็คือ เอางี้ดีกว่า บทบาทของท่านพิสารเนี่ยในฐานะแม่ทัพภาคที่4เนี่ยมันชัดเจนในเหตุการณ์ในภาพข่าวในภาพวิดีโอ
ต้องบัญชาการใช่ไหม
ในฐานะผู้บังคับคือยศสูงที่สุดในที่เกิดเหตุนะครับอันนั้นที่หนึ่งอันที่สองถ้าดูตามหลักกฎหมายเนี่ยตอนนั้นเนี่ยสถานการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ประกาศกฎอัยการศึก และผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในการบังคับบัญชาเนี่ยคือแม่ทัพภาคที่4อยู่แล้ว การแถลงต่อสื่อมวลชนการอธิบายต่างๆนะครับในคลิปวิดีโอหรือว่าในภาพข่าวต่างๆเนี่ยภาพที่ปรากฏเนี่ยคือภาพของท่านพิสารนี่ยังไม่รวมว่าที่หลักฐานที่สำคัญที่เป็นจุดอ้างอิงของสำนวนฟ้องเนี่ยนะครับก็คือรายงานของคณะกรรมการอิสระสอบข้อเท็จจริงกรณีผู้เสียชีวิตที่เกิดเหตุการณ์ตากใบซึ่งตั้งโดยนายกรัฐมนตรีในเวลานั้นคือท่านทักษิณมีท่านพิเชษฐ์สุนทรพิพิธเป็นประธานแล้วก็ทำสรุปรายงาน มีภารกิจในการทำรายงานสอบข้อเท็จจริงนี้ประมาณเดือนกว่าๆแล้วก็ส่งรายงานในนั้นเนี่ยก็จะมีระบุรายละเอียดของการประชุมเตรียมการการบังคับบัญชาการเตรียมวางแผนในการสลายการชุมนุมนู่นผู้ที่รับผิดชอบที่มีอำนาจที่มีตำแหน่งและก็มีอำนาจที่มากที่สุดในเวลานั้นก็คือท่านแม่ทัพภาคที่4ผมเข้าใจว่าอันนี้ครับถึงเป็นสาเหตุว่าทำไมจำเลยที่1ถึงเป็นอดีตแม่ทัพภาคที่4ครับ
คุณรอมฎอถ้ามันเกิดเหตุการณ์ว่าตัวท่านพิสารหรือจำเลยคนอื่นๆทั้งหมดไม่ได้ปรากฏตัวต่อศาลวันที่ 15 ตุลาคม
ครับ
แล้วเกิดคดีก็หมดอายุความไปเนี่ยนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับสถานการณ์ภาคใต้กับกระบวนการยุติธรรมหรือความเชื่อมั่นต่อรัฐบาลคิดว่ามองเห็นอะไรที่มันจะเป็นปัญหาหลังจากนี้
คือผมว่ามันยากขึ้น คือมันทำรัฐบาลทำจะ ผมก็ไม่รู้ว่ารัฐบาลจะสื่อสารกับประชาชนยังไงจะสื่อสารต่อสังคมไทยยังไงจะสื่อสารกับประชาชนในพื้นที่อย่างไรให้มั่นใจได้ว่ารัฐบาลจะแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ตามแนวทางที่ รัฐบาลประสงค์คือไม่ว่าจะออกมาอย่างไรนะครับตอนนี้โอเคแหละมันเพิ่งจัดตั้งรัฐบาลใหม่นะครับเราได้นายกรัฐมนตรีใหม่ก็จริงเรากำลังรอดูอยู่ว่า รัฐบาลจะมีการส่งสัญญาณอะไรเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้บ้างจะตั้งแต่งตั้งคณะพูดคุยสันติสุขชุดใหม่เป็นใครมีทิศทางการทำงานยังไงจะมีอะไรมีมาตรการใดๆหรือไม่เอายังไงกับกฎหมายพิเศษจะต่ออายุหรือไม่นู่นนี่นั่นนะครับมันมีหลายเรื่องนะครับรวมทั้งการพัฒนาเศรษฐกิจ แต่การที่ปล่อยให้ คดีความสำคัญนี้ซึ่งเป็นปมสำคัญในอดีตนะครับ ถ้าไม่ได้ถูกสะสางโดยกระบวนการยุติธรรมไทยผมยังนึกไม่ออกเลยว่า รัฐบาลจะทำให้ประชาชนเชื่อมั่นไว้วางใจได้ยังไง เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จึงสำคัญมากเป็นจุดตัดที่สำคัญอย่างน้อยที่สุดถ้ากระบวนการยุติธรรมการพิจารณาคดีในชั้นศาลมันสามารถเดินหน้าต่อไปได้อาจจะใช้เวลาอีก หลายเดือนหลายปีก็แล้วแต่แต่อย่างน้อยนี่เราเดินทางมาไกลครับและเรากำลังมีความพยายามจะสะสางอดีตผ่านกลไกที่รัฐไทยพอจะมี นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับในคดีที่ความรุนแรงโดยรัฐแบบนี้จะเข้าสู่การพิจารณาคดีแบบนี้ในกรณีตากใบจึงเป็นตัวอย่างที่ดีที่พยายามจะสะสางปมในอดีตแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ๆก็ปล่อยไปผมคิดว่าความทรงจำเกี่ยวกับตากใบ โศกนาฏกรรมตากใบ ความทรงจำเกี่ยวกับความอยุติธรรม ความทารุณโหดร้ายเหล่านั้นจะยังทรง ไม่ใช่ทรงพลังเท่านั้นนะครับแต่ยิ่งขยายความ มีน้ำหนักน่าเชื่อถือเพิ่มมากขึ้นในขณะเดียวกันก็ลดทอนความน่าเชื่อถือของอำนาจรัฐไปด้วยในเวลาเดียวกัน ผลของมันคือเราจะทำให้กระบวนการพูดคุยสันติภาพกระบวนการสันติภาพการพัฒนาพื้นที่ วางอยู่บนรากฐานที่มันอ่อนแอเปราะบางมากทำให้คนไม่เชื่อมั่นนะครับนี่คือผลกระทบของมัน
ถ้า แก้ปมนี้ไม่ได้เรื่องใหญ่กว่านี้ เดินต่อยาก
รออยู่ เรื่องใหญ่กว่านี้รออยู่และท้าทายกว่ามากและผมคิดว่า ผมยังนึกไม่ออกเลยว่า คือแม้กระทั่งผมเป็นฝ่ายค้านเองเนี่ยนะ คือเราจะติดตามการทำงานของรัฐบาลยังไงถ้าประชาชน ไม่เชื่อมั่นอย่างนั้นคือผมก็พยายามจากจะทำงานการเมืองอย่างสร้างสรรค์และผมตอนผมอภิปรายนโยบายของนายกแพทองธารผมก็มองในแง่บวกผมก็พยายามมองเห็นโอกาสนะครับแต่ผมยังนึกไม่ออกจริงๆว่าถ้าเราเดินไปแล้วเราทิ้งของเราหลับตาเหมือนเราหลับตาข้างเดียวอะเรามองไม่เห็นเรื่องคดีตากใบแล้วก็พักมันไว้แล้วก็เดินไปข้างหน้า แล้วก็เรียกร้องให้ทุกคนมองไปข้างหน้า ผมว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะว่า ผมเองพบว่าเรื่องตากใบนี้ยังเป็นปมสำคัญของผู้คน ชาวมาลายูมุสลิมผู้คนจำนวนมากในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ถ้าเราไม่คลายปมตรงนี้เราพูดยังไงก็พูดลำบาก
เมื่อวานนี้คุณ